สวัสดีครับที่นี่โตรถดีนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมคุณแผนเบอร์โทร 0834402297 ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับวันนี้พามาดูกลุ่มรถตู้นิดนึงนะครับมีเป็นเกียร์ ออโต้นะครับแล้วก็เกียร์ manual ด้วยนะก็ราคานะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับไฮไลท์บางคันก็แบบแม่ สวยเหลือเกินนะครับเป็นรถใหม่รถเดิมอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะแล้วก็สภาพรถถือว่าค่อนข้างโอเคเป็นรถ used car นะครับรถมือสองนั่นเองนะก็จะมีราคาค่อนข้างหลากหลายราคาเริ่มต้นประมาณ 900,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับมีสีเทานะครับสีขาวใครถูกใจนะเครื่องยนต์เป็นแบบ 2.8 นั่นเองแบบ ดีเซลแล้วนะครับก็สภาพแต่ละคันค่อนข้างสวยสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็คัดสภาพนะครับเพิ่มเติมมีการเขาเรียกว่าไงนะมีมาเช็คสภาพรถนะครับตรวจสภาพรถว่าพร้อมใช้งานไหมก็อันนี้ก็เป็นความมั่นใจเพิ่มเติมได้อีกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งบริเวณนี้จะมีประมาณ 7-8 คันนะแล้วก็ด้านโกดังด้านหลังนะครับมีประมาณเกือบ10 กว่าคันนะครับแต่ว่ารถที่พร้อมจำหน่ายแล้วนะเก็บรายละเอียดนะครับสวยๆแล้วมาตั้งไว้อยู่ด้านหน้าแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีเป็นไฮไลท์หนึ่งคันนะบอกว่า ต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยใช่ไหมใช่แล้วนะครับ ความพิเศษของผมวันนี้นะครับมีเป็นตัว Commuter นี่แหละครับเป็นตัว 2.8 AT นั่นเองก็คือตัว เกียร์ออโต้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เลยก็คือจะเป็นในส่วนของรถนะครับที่ตกแต่งเป็นแบบ VIP เรียบร้อยนะสภาพนี่สวยกริบนะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ warranty ด้านหน้านะครับก็มีมาพร้อมเลยนะ ได้ 5 ดาวนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคคันนี้นะครับเลขไมล์นะ 5,011 กิโล5,000 กับ 11 กิโลนะปี 2023 นั่นเองนะครับซึ่งคันนี้นะครับราคาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าได้ชุดตกแต่งนะครับเป็น VIP มาเรียบร้อยแล้ว 1,290,000 บาทนั่นเองนะครับเครื่องยนต์แบบ 2.8 นั่นเองนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวดีเซลนะสภาพสวยกริบนะครับภายในใหม่นะครับแล้วก็ โครงสร้างนะครับเดิมๆไม่เฉี่ยวไม่ชนนะครับไม่เกิดอุบัติเหตุและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ ภายในเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งมาแล้วนั่นเองนะครับได้มาเป็นสีขาวนะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแบบว่า ยังไม่ได้ติดตั้งไฟให้ดูนะครับเปิดเข้ามานี้เห็นไหม Welcome Welcome แบบนี้นะครับนี่มีรอย <laughs> เดี๋ยวเช็ดให้นะครับแล้วก็ภายในนะครับมีการตกแต่ง สวยงามเลยทีเดียวเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อนดีกว่าแหมตื่นเต้นตื่นเต้น นะครับอ่ะเปิดเข้ามานี่ก็กลิ่นใหม่แล้วก็เห็นไหมเบาะนะลายสวยงามนะครับก็ สีสันนะครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับขึ้นไปเปิดไฟให้ดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะ อึบหนึ่ง มาเปิดให้ดูครบทุกดวง นะครับ เปิดให้ดูครบทุกดวงเลยเห็นไหม ค่อนข้างโอเคนะสีสันนะครับเป็นรถ VIP นะถือว่า ตกแต่งออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับเลขไมล์น้อยนะไมล์แค่ประมาณ 5,000 กิโลนะแล้วก็ออปชั่นภายในนะครับถือว่า จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ แสงสีนั่นเองนะครับก็ใครเอาไปวิ่งงานไหมใช้งานนะครับผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์น่าจะถูกใจ ใครหลายๆคนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเลขไมล์ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับเบาะนะครับมีการตกแต่งนะครับมีการหุ้มเบาะนะครับลายสีสันค่อนข้างโอเคสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็ใคร มองหาอยู่นะครับเลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับสามารถเช็คได้นะผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์น่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะครับเอาไว้ ใช้ส่วนตัวไหมหรือ ไป รับงานไหมแบบนี้โดยประมาณนะครับก็เอาเป็นว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งมาแล้วนะบันไดนะโต๊ะนะครับตรงนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะแล้วก็สำคัญสุดนะครับสำหรับ ผู้โดยสารนะครับตอนหน้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะสีสันนะครับถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะเพิ่มเติมนะครับหน้าจอบริเวณด้านหน้านะครับเกียร์ออโต้เห็นไหม สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ 5,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับในส่วนของเลขไมล์ ใครหาอยู่รถปีใหม่ๆปี 2023 นะผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์น่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะครับไฟหน้านะเขาจะเป็นแบบ LED มาแล้วนั่นเองนะครับสภาพโดยรวมค่อนข้างสวยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหน้ากันนะครับสำหรับตัวรถนะครับไม่เฉี่ยวไม่ชนนะ ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมาทั้งสิ้นถือว่า ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับพวงมาลัยนะได้มาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะครับแล้วก็เลขไมล์เห็นไหมให้ดูก่อน 5,000 ตอนนี้ขยับแล้วนะ 5,038 กิโลตอนแรกที่เราดู 5,011 กิโลใช่ไหมตอนนี้ 5,038 กิโลมีการขยับเขยื้อนนิดหน่อยนะครับขยับเขยื้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ สภาพถือว่า ใหม่เลยทีเดียวนะครับระบบเครื่องเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ด้านล่างนี่พร้อมเลย 1,290,000 ติดตั้งมาแล้วถือว่า โอเคเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยสวยสดงดงามนะมีไฟ LED วิ่งด้านบนด้วยเห็นไหม นะครับใครอยากจะเอาไว้รับงานนะครับผมมองว่าน่าจะตอบโจทย์น่าจะถูกใจเลขไมล์ 5,000 กว่ากิโลนะครับแล้วก็สภาพถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของฝาหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับฝาหน้า เปิดนิดนึง นะครับโครงสร้างนะครับหลัก เดิมๆนะไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุมานะครับชัดซีอยู่เหมือนเดิมนะครับสภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีใครมองหา รถเอาไว้ใช้งานนะครับเป็น สำนักงานออฟฟิศนะครับหรือจะเอาไว้ใช้งานในส่วนของ ส่วนตัวที่บ้านนะ หรือจะเอาไว้วิ่งรับงานประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ได้ชี้นำแต่ว่าให้บอกแนวเฉยๆนะเผื่อว่าใครจะเอาไปวิ่งรับงานหรือใครรับงานอยู่นะครับก็คันนี้น่าจะถูกใจน่าจะตอบโจทย์นะครับขออนุญาตนิดนึงรถขยับไม่ได้ไม่อยากให้เลขไมล์เคลื่อนนะครับแล้วก็สภาพเดิมนะครับสำหรับไฟท้ายเดิมนะครับด้านหลังก็ Toyota เดิมๆนะครับ เห็นไหมเขียนคำว่าคอมพิวเตอร์เดิมๆด้านท้ายนะครับสภาพโดยรวมสวยมากๆก็การันตีด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับรับประกัน1ปี 10,000 กิโลนะครับก็มีการรับประกัน ให้ด้วยจากทางโตรถดีนั่นเองนะครับรถสวยทุกคันสภาพนิ่งๆกริบเลยนะครับออปชั่นเดิมนะครับเพิ่มเติมในส่วนของ ภายในนะครับที่ติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยซื้อเงินสดได้นะครับไม่มี VAT เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ถ้าจะดูเป็นเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้สูงสุดถึง84งวดอาจจะต้องมีเรื่องเงินดาวน์เพิ่มเติมหน่อยนึงไหมหรือเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะครับในส่วนของ ยอดจัดให้ว่ายอดจัดได้เท่าไหร่นะแต่เป็นรถใหม่นะครับ พูดผิด แต่ว่าหมายถึงอะไรนะ ตัวรถนะครับสภาพใหม่นะเลขไมล์ 5,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับสภาพค่อนข้างสวย ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ fitting หน้าเดิมนะครับรถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะก็ใครหาอยู่อันนี้น่าจะตอบโจทย์นะตอนนี้มีหลายคันนะครับแต่ว่าในส่วนของไฮไลท์ผมเนี่ยตอนนี้มีคันนี้คันเดียวนะที่ ไมล์ประมาณ 5,000 กิโลนะแล้วก็สภาพใหม่กริบปี 2023 ใครหาอยู่นะครับเข้ามาชมมาดูมาเลือกก่อนได้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะว่า รถสวยๆมาจริงมีเยอะนะครับแต่ว่าเลขไมล์มีเขาเนี่ยคันนี้คันเดียวจริงๆปี 2023 นะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถทักทายได้นะเบอร์โทรนะครับด้านล่างเลย 0834402297 นั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูภายในอีกรอบหนึ่งนะเผื่อตัดสินใจนะครับก็เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็น welcome แบบนี้นะ ตกแต่งมาสวยงามนะครับเป็นแบบ VIP เรียบร้อยเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยสวยงามนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยสีสันโอเคเลยนะครับแบบดูหรูหรามากแล้วก็ด้านบนนะตกแต่งเป็นแบบ VIP มาแล้วระบบเครื่องเสียงนี่ รับรองได้ว่าจัดเต็มนะ ใครถูกใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับหรือว่าแบบ คุณแผนผมจองไว้ก่อนเลยได้ไหมรถเพิ่งเข้านี่ใช่ไหมใช่ครับ รถคันนี้นะครับเพิ่งเข้าได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็ ใครอยากจะชมรถมาดูรถคันนี้น่าจะถูกใจน่าจะตอบโจทย์ ไมล์เพียง 5,000 กิโลเท่านั้น ขออนุญาตย้ำ 5,000 กว่ากิโลเท่านั้น สภาพสวยกริบนะ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบไฟจัดเต็มนะผมว่ากำลังคืนยิ่งแบบว่า สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะ ตกแต่งเป็นแบบ VIP เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจไงติดต่อทักทายได้ไงวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ